ตอนนี้ค่ะกำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลเลยนะคะ เมื่อมีคุณพี่คนหนึ่งค่ะ เจอคนขับรถแบบกวนสุดๆ และสุดท้ายก็รู้ว่าคนนั้นเป็นคนพม่าค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะ ที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เจ้าของคลิปไวรัลนี้ได้ออกมาเปิดเผยแล้ว ว่าถึงแม้เรื่องราวจะไปจบอยู่ที่สอนอแต่ว่าก็งงมากๆ ว่าคนพม่าคนนั้นไม่มีบัตรอะไรเลย และตำรวจก็ปล่อยตัวมาด้วยนะคะ โดยคุณพี่เขาบอกว่าปล่อยตัวมาได้ยังไงก็ไม่รู้ และนอกจากนี้นะ พม่าคนนี้คุณพี่เขาเรียกว่าตัวตึง ยังโทรมาข่มขู่อีกค่ะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาเบอร์โทรศัพท์มาได้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้ตอนจบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าคุณพี่เขาทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าให้เจอละกัน โดยมีหลายคนเลยนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ คือแบบว่าหลังจากดูคลิปนี้หลายๆคนก็บอกว่าพวกต่างด้าวโดยเฉพาะพม่าเนี่ยเขาไม่สนใจกฎอะไรเลย ขนาดขยะธรรมดาเนี่ยยังทิ้งไปทั่ว เวลาเดินริมฟุตบาทก็เดินเรียงแบบหน้ากระดาน รถยังต้องหลบเลย เรียกว่าอยู่ชายแดนเนี่ยพวกเนี้ยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก นึกจะเลี้ยวก็เลี้ยว นึกจะปาดก็ปาดเลย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หน่วยงานรัฐก็ไม่จริงจังกับพวกแรงงานต่างด้าวสักทีจนทำให้มีคนไทยหลายๆคนนะคะมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะ บอกว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลยขนาดนี้มากเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้ลามไปทั่วแล้วนะ และเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้หยามเกียรติคนไทยอยู่ได้ เห็นแล้วน่าโมโหจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าชาวบ้านต้องออกมาจัดการกันเองหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้พึ่งพาอะไรไม่ได้ละ อย่าให้เห็นตัวละกัน คนไทยเนี่ยความอดทนมีขีดจำกัดนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าชอบคำพูดที่คุณพี่คนนี้บอก บอกว่าตอนนี้ต่างด้าวล้นประเทศไทยไปหมดแล้วนะ มาเต็มบ้านเต็มเมือง แถมมาแบบไม่ถูกต้องด้วย ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำอะไรอยู่หรือเปล่า และที่สำคัญที่งง ไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย แต่ด้านมีเงินซื้อรถเนี่ยนะ ครบจบในเมืองไทยเลยนะเนี่ยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐตกลงจะจริงจังกับเฉพาะคนไทยเท่านั้นใช่ไหม พวกต่างด้าวนี่ไม่ค่อยสนใจแล้วหรือเปล่า เห็นคลิปนี้แค่ฟังจบแล้วรู้สึกโมโหมากๆ เบื่อหน่วยงานภาครัฐจริงๆ น่าจะทำทุกอย่างให้เป็นตามกฎตามระเบียบ นี่แหละเข้าใจแล้วว่าทำไมที่มาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ย พวกแรงงานต่างด้าวถึงเข้าไปได้น้อย แล้วก็ไปไม่ค่อยได้ เพราะว่ากฎหมายเขาเข้มงวดไงบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นคลิปนี้รู้เลยว่าเป็นต้นตอของความวุ่นวาย นี่แหละ อยากจะให้อบรมพวกเจ้าหน้าที่ให้รู้แล้วก็เข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นด้วย ว่างานที่ทำและกฎหมายที่เกี่ยวข้องจะต้องทำอะไรบ้าง ที่สำคัญควรจะต้องจัดการกับพวกแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย รวมถึงจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองให้ดี ถึงจะมาบริการประชาชนได้ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเนี่ยประสบการณ์กับตัวเองเลย เคยทำงานร่วมกับคนที่เป็นแรงงานต่างด้าว เขาบอกเลยว่าจ่ายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน บาท บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเข้าใจแล้วว่าพวกต่างด้าวเนี่ยกลายเป็นขุมทรัพย์มหาศาลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วหรือเปล่า ยิ่งต่างด้าวเยอะ ค่าหัวคิวก็เยอะหรือยังไง บางคอมเมนต์ก็มาถามนะคะ บอกว่าช่วยเปิดเผยหน่อยว่าสอนอไหนคะ จะต้องทำให้ออกข่าวเลย โดยมีผู้มาตอบให้นะคะ บอกว่าที่ไซโยกกาญจนบุรี บางคอมเมนต์บอกว่าคนไทยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณไม่ผิดเลย ชีวิตคนบนท้องถนนนั้นสำคัญที่สุด ถ้าเกิดไม่มีการดำเนินคดี นั่นคือความล้มเหลวของราชการไทยเลย บางคอมเมนต์บอกว่าทะเบียนรถแบบนี้รีบเลย ตามเจอแน่พอสำเภาวอแหวนห้าหกห้าสาม บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าช่วยกันแชร์เลยนะคะ ที่เนี่ยประเทศไทยที่สอนอจะต้องมีคำตอบให้กับประชาชนด้วย แล้วก็มีหลายๆคนค่ะคอมเมนต์บอกว่างงมากๆเลย ในเมื่อไม่มีบัตรปล่อยตัวออกมาได้ยังไง ตม.ไม่จัดการอะไรเลยเหรอ อย่างน้อยก็ต้องควรจะต้องส่งกลับประเทศนะ โดยหลายๆคนนะคะเขาบอกว่าทำไมถึงปล่อยตัวออกมาง่ายเกิน ดูจากคลิปแล้ว โอ้โห คือขับรถแย่มาก และยังเปรี้ยวอีกแล้วเนี่ยบางคอมเมนต์ก็มาชมเชยคุณพี่เจ้าของคลิปนะคะ บอกว่าคุณพี่คนนี้เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศเลยนะเนี่ย อยากให้ไปออกรายการจังเลย บางคอมเมนต์ก็พูดถึงนะ บอกว่าที่พม่าคนนี้เอาเบอร์โทรศัพท์มือถือคุณพี่เขามาได้ ก็ต้องถามตำรวจละครับ ไม่อย่างนั้นเขาจะเอาเบอร์มาจากไหน ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นคนให้มาบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าโอ้โห แย่มากๆเลย ขับรถปาดหน้าไม่พอ ยังมาตอบคำถามแบบกวนอีก เถียงจนคอเป็นเอ็นเลย และยังบอกว่าตัวเองไม่ผิดอีก แถมยังไปเข้าถึงเนื้อถึงตัวคุณพี่คนนี้ก่อนด้วย โดนไปเลย แค่เนี้ยถือว่าน้อยไปนะ ดูแบบนี้เห็นว่าเจ้าของคลิปเนี่ย คุณพี่เขาใจเย็นสุดๆแล้วนะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้โห ดูในคลิปแล้วสำเนียงแบบชัดเจนเลยว่าเป็นต่างด้าวบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โห เห็นขับรถตอนแรกทำเป็นเก๋า พอเห็นคนไทยลงมาแล้วก็เป็นยังไงล่ะ ถึงกับหงอไปเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าขอบคุณคุณพี่คนนี้มากๆ คนไทยช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับคนไทยด้วยกัน แบบนี้สิ น่ายกย่องสรรเสริญจริงๆ คุณพี่น่าจะแรงอีกสักหน่อยนะครับ อยากจะให้แรงกว่านี้จริงๆ คุณพี่เนี่ยใจเย็นมากๆเลย ยอมรับใจเลยครับบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้สามแยกไฟแดงท่าน้ำตื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรานะ ก็จะจัดแบบนี้แหละ โดนใจจริงๆครับ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดใครขับรถเหมือนกัน จะเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดตามรถที่ขับแบบนี้คือแบบรู้สึกแย่มากๆ ทั้งเสียเวลาทั้งรู้สึกหงุดหงิด เป็นพวกที่ขับรถแบบไม่มีระเบียบเลย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าไปดูในคลิปเนี่ยตอนพูดคุยยังแบบพูดจาแบบวกวนแถมยังกวนอีกด้วยนะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหสำเนียงมาแบบนี้ข้างบ้านชัดเจนเลยเนี่ยบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าขับรถแบบนี้เรียกว่าไม่มีระเบียบวินัยเลยแถมมาขับแบบนี้ในประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยเนี่ยนะเจอฝ่ามืออรหันต์เข้าไปต้องแบบนี้เลยแหละบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าหลังจากดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณคุณพี่คนนี้จังเลยที่ปกป้องศักดิ์ศรีคนไทยครับบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปขับรถกวนมากๆแบบนี้ไปขับที่พม่าเถอะอย่ามาขับที่เมืองไทยเลยบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าต้องขอบคุณคุณพี่คนนี้ที่เป็นคนไทย รักคนไทยเราจะต้องช่วยกัน คงจะหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้แล้ว ประชาชนต้องออกมาช่วยกันเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแหมเป็นยังไงล่ะ พม่าเจอแบบนี้ตอนแรกถ้าเป็นเก่ง บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโชคดีจังเลยนะเนี่ยที่ไม่มีใครเกิดอุบัติเหตุซะก่อน นิสัยแบบนี้แย่มากๆ เรียกว่าสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเพราะว่าเป็นแบบนี้แหละ พวกต่างด้าวถึงเหิมเกริมกันนัก ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยออกมาได้ ไม่เห็นทำอะไรเลย จับแต่คนไทยนี่แหละ ที่ต่างด้าวเราไม่สนใจ แค่กรณีคนลาวที่ขับเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ขับรถไม่ดูไฟแดงเนี่ยยังไม่พอใช่ไหม ไม่จัดการเลยพวกต่างด้าวที่ขับรถไม่เป็นระเบียบในเมืองไทยเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจริงๆปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะ และคิดว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยจะต้องเข้าไปมีเอี่ยว อยากให้จัดการเจ้าหน้าที่ก่อนเลย เปลี่ยนยกเซตเลยได้ไหมบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหดูจบซึ้งตำรวจไทยจริงๆ ขนาดไปจบที่โรงพักนะ แต่ว่าปล่อยเฉยเลย ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้จะต้องไปเข้าวาระแห่งชาติแล้วแหละ ด่วนจริงๆ ทำไมคนไทยถึงเสียเปรียบแบบนี้ อีกหน่อยเขาก็มายึดประเทศหรอก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยเจอต่างด้าวเหมือนกับเจอเงินหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าทำอะไร อยากจะได้กองเงินอย่างเดียว บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าแค่ใบขับขี่ก็ไม่มี เอกสารบัตรอะไรก็ไม่มี ไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนนี้คนไทยเริ่มอยู่ยากแล้วนะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนรู้เลย ว่าถ้าเกิดคนไทยมีโอกาสเจออีกครั้ง เรื่องคงจะไม่ถึงโรงพักอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าผมคนไทย ขนาดตอนปี ห้าสี่ ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ ต้องวิ่งรถฝ่าน้ำ ป้ายทะเบียนก็เลยฉีกหาย ดันโดนตำรวจปรับ ห้าร้อย บาทอีก ชี้แจงยังไงก็ไม่สน จะเอาเงินอย่างเดียว นี่แหละเข้าใจแล้วบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าต้องทำแบบเกาหลี ยกเลิกวีซ่าไปเลยถ้าวุ่นวายนัก คนดีก็ผ่านเดือดร้อนไปด้วย เพราะว่าการกระทำของพวกต่างด้าวบางคนนี่แหละ